โอ้ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว กูนึกว่าเราอยู่รถแหม โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ
ผู้หนึ่งนั่งจอคอ ผู้หนึ่งยืน
เพิ่นว่าจะขึ้นรถแล้ว
ตำแหน่งฮูดังพอดีแล้ว ตดกับฮูดัง ฮูดังกับฮูดัง
ขอโทษ
ถืกหยังนึงนี่
แม่ขอนั่งกินนี่ล่ะ จังไหน กำลังสิลงคลิปนี่แม่ รวดรวดรวด
ยายไล่บ่
โอ้ย มาตกรถ ตำแหน่งฮูดัง ตำแหน่งฮูดัง
ใจไม่ตกใจ
ว่าให้ฟัง เคยเจอมาแล้ว ครับดังเลย
จนหน้าเราเขียวหมดแหม
แนะนำเด้อ แนะนำเด้อ
มีหยังที่เราเฮ็ดบ่ได้
ห้องน้ำอยู่พุ่น
ว่าไปกินแหนมเนืองเพื่อน
บ่แม่นหยังดอก คนหลายๆ จะเราคือกัน
สิบสายคนหลายๆ ขึ้นฉากทั้งเทิงอะ หมู่ยืนเห็นพวกที่คนแต่งหมู่แต่ง
เบียร์พ่อเจอประจำ
คนเบิ่ง เอา คนเบิ่งก็สิคิดว่า
ว่าจะมาต่อ
เบียร์พ่อเป็นหยังบ่ได้ ไปตอดเถอะ
คนเบิ่งเขาก็ต้องหัวหมู่หมอลำตดอูดกันทั้งเทิงเลย
โอ้ย คักเนาะ
โอ้ย เบิด นี่ยังที่เราเห็นบ่ได้ ตดอูดหมู่ทั้งเวทีอะ
โอ้
ต้องฟ้อนจังซี่อะ เอามือ
<laughs>
เมื่อย มือที่ปัดออกแต่ดัง
จะได้แปะ
เฮ้ย พอได้ยินไกลๆ ไหม ดังเจือนเจีย
มีตัวตอนออกมาแล้ว
นี่ด้วย นี่ด้วยตอนบ่ออก
แม่นตอนออกมาแล้วนะ ไอ้หนักมันเป็นไง
เจ็บตอก เจ็บตอก
ตดกันจริงก็เลยรอเรือ
คักแน่ยังบ่ละใส่นะ
ลงคลิป ลงคลิป
เอาเพลงนี้ติดลิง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 
ติดลอง ลองบ่
นั่นนี่สีอีสานไหม
ลองบ่ถึงที่บ่ติด
คือว่าอยู่มาอยู่มาดังลอง
จบชีวิตเลย
อันแค่พ่อแค่นั้นเลยใส่อันลองได้อันขาของเขา
จากของเขาบุญนักร้องคนดังแหละ เพลงนี้เศร้า
จะได้เบิ่งจากไกลแหละ ผู้ไก่ไก่ทางหนึ่ง ดนตรีไปทางหนึ่งเนาะ
โอ้ แขนมันมาขาวแต่
อย่าลืมเด้อ
ต้องพ่อนี่
วันที่ 26 ซิงเกิลนี้ 26 จะเห็นบ่าวเอกแล้ว
26 เดือนใดพ่อ
2 วิ
26 มีนานี้
6 มีนาบ่
แมน
ดีใจเลย
พอไอ้เพี้ยว
2 วิครึ่ง
ไอ้เพี้ยวทักมาแล้ว ของบ่าวเอกโซโล่ประมาณ 45 วิ เพิ่มให้อยู่
จากสอง
ประมาณ 45 วิ
จังได๋พ่อ จังได๋ก่อนนะ
จาก 2 วิครึ่ง
จาก 2 วิ
โซโล่ เป็น 45 วิ โอ้ย อีผากเลย
ไปแสแล้ว ไปแส
ตั้งหลัง ใช่ อันเจ๊เลิศไปซักผ้าเด้อ ไปนอนพุ่น ผูกไปนอนทางพุ่น
บ่ได้ออกแต่ว่า2 วิ แต่ว่าก็เพิ่มให้ เพิ่มให้เนาะ
26 มีนาคมนี้ แต่ว่าข้อยอยู่บ้าน
เอ้า อยู่ปอยู่บ้านติ
ข้อยกลับบ้านเด้ งานบุญ พอดีออกใส่งานบุญแล้วพอดี คือสามารถกำลัง
บุญนี่ บุญนี่บ่เปิดเพลงให้เลย เปิดเพลงเดียวเบิดบุญเลย 3 มื้อ เปิดแต่เพลงนี้เลย บ่ ใจดำ
มันบุญแล้วหมดแล้ว
เอาติ
26 หมดเตรียมตัวมาแล้ว
ว่ามาเตอร์เพิ่นว่าเปิดก่อน
ว่ามาเตอร์ไอ้สองมาให้ก่อนที่ 20
เปิดเพลงเดียวเลย โปรโมท ใครผู้ใดเปิดเพลงอื่นเครียดเลย ไล่หนีเลย
ยอดวิวสิหน่อยกว่าเพลงอัน เพลงดังให้เจ้าอยู่ เตยล่านาลา
เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว
บ่นะพี่ จะได้กับเจ้าไปจวดบาทเดียวแซงให้อันนี้เลย
เกือบบ่ได้ออกซองใหญ่นำเขา
เป็นหยังล่ะพ่อ
เอาประชุมมื้อนั้นเด้
เอาดิ ไปออกเพลงบ่
เออ ใช่ เขาให้ออกซองเจ้าของ เฮ้อ เฮ้อ
แต่ว่าพ่ออยู่ในอันนั้นบ่แม่นติ
มาแค่นี้
เฮ้อ เอาเปิด เปิด เปิดมาอีก เปิดมาอีก
เออ
เป็นผู้ใดเต้นอยู่ในท่านี่
ผู้ใดเต้นก็คือเราจังว่า เออ
บ้านนี่แม่ผู้ใดมาเห็น
เจ้าได้ถ่ายคลิปบ่
ว่า
เอาทั้งผู้ใดเนาะมันคืออะไร
มีมวยนำบ่ครับ
เอ้า
เอาอย่ายอมแพ้กันครับ เอาครับ เอาครับ
เออ
บอล บอล เอาบอล บอลครับ โอ้
ไปสิบ่ไปเอา
เอา ผู้ใดติดชนะครับ เอา ผู้ใดสิเปิด
โอ้ สายเพื่อ 13 นาทีเลยวะ
ยูทูบเบอร์นี่ไปใส่เสียงดังจนกับเจ้าแนมนะ บอกค่อยๆ มันเป็นเลย เป็นยังไง เอา ปั่นแข่งกันไปเดี๋ยว เอาใจพี่
อันนี้หัวหน้าสายเขียวครับ
เออ
หน้าเขียวได้ไหมเนี่ย เอาเริ่มจากไกลๆ กันสามคน เอา มา มา เด็ก
เขียวยังไงวะ
โอเค
ก็เห็นมันเขียวที่สุดเลย
ทีมงานสายเขียว
อันนี้หัวหน้าสายเหลืองนะครับ สายเหลือง
อันนี้สายเหลือง
ก็ต้องพูดแอะ
เอ้ย
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไป ไป ไปจอดทั้งหมด
ตดอูดกันกับฟองฟองเว้ย
นี่แหละ ได้สามคลิปแล้ว
โอ้ ได้สามคลิปแล้ว แล้วถ่ารถมาก่อน รถสิมาจักโมงมื้อนี้ โอ้ เราไปจอดได้ติ
เลยมอดด้วย
ไม่ใช่มอด ไอ้ฟังมอด
ไม่มอดบ่
ถ่ายแล้วเหรอวันนึงอะ เขาลงไปจอดข้างนอก จอดแล้ว
โอ้ย มันมีหม่องนอนอยู่ข้างหลัง
ของไรแล้วปะเนี่ย
ฮะ
สิได้ถือของไร
บายบาย แรงๆ ค่อยเอาออกมาจอดข้างๆ
ประมาณได้อยู่ ห้องน้ำก็อยู่นี่ใกล้ๆ ไปนอนข้างหลัง
อันนี้สิไปนอนรีสอร์ทที่นี่
นอนรีสอร์ทได้ สินอนแห้งนะมื้อนี้ล่ะพี่ มากูนะ
ข้างหลังนะ ยังวิวอย่างดีเลย เพราะมันมีอ่างน้ำ เออ เมื่อกี้ขับรถปุ๊บ อ้อมไปพุ้น อ้อมมาพี้
ผมไปเซอร์เวย์มาแล้ว
ไปเซอร์เวย์มา
บ่ได้เซอร์เวย์
มีอ่างน้ำอย่างดีเลย
อ่างหยัง อ่างใหญ่
อ่างเก็บน้ำอ่างใหญ่ เออ วิวยังสวย
บ่ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายอ่างน้ำ
บ่
ฮะ ถ่ายแล้ว
ผู้เดียวเนาะ บ่ได้ถ่าย
เอาหาหมู่ที่จะได้ถ่ายคลิป
เออ ถ่ายคลิปมันต้องมีหมู่ด้วย มันจะม่วน
คนมากระทายกอยู่บ่
บ่ได้
ให้เราตั้ง เราตั้งเขา
ฮะ
ให้เราตั้งเวทีเรากัน กดได้หน่อย กดมากระทายก มีแนวเห็นพี่น้อง
โรงทาน โรงทานอยู่ข้างหลังเขากำลังตั้ง
เขาบ่มาตั้งง่ายดอก มันเสาโหด เขามาเสาโหด
บ่ โรงทานกำลังตั้งอีหลี
ตั้งกันเจ้าเดียว
เดี๋ยวไปแกล้งโรงทานดีกว่า พื้นที่ครับพี่น้องครับ มาเด้อ มื้อแลงมาเด้อ ที่ถนนใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เส้นกุมภาวานี่นะ ติดถนนใหญ่เลย บ่ฟรีเลย เก็บบัตร ไป ไปจอดข้างหลังครับ ไปพักผ่อนอยู่ข้างหลัง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดการกดติดตามครับ ขอบคุณทุกยอดการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ตอนนี้ทะยานสู่แสนที่ 2 ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม กดติดตาม เสี่ยบี้จะขอบคุณทุกดวงใจ ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ โอ้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับ เอ้า คลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ